เก้า สุภัสสราต้องหาเที่ยวบินกลับไทยด่วนค่ะ ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก ตั้งใจเดินทางไปพักผ่อนแบบชิลๆกับแก๊งเพื่อน ที่ประเทศฮ่องกงสำหรับนักแสดงสาวเก้า สุภัสสรา แต่งานนี้เจ้าตัวกลับต้องเจอกับภัยธรรมชาติที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ โดยเก้า สุภัสสราได้แชร์ประสบการณ์ผ่านทางสตอรี่ IG ด้วยการเล่าเรื่องราวสุดระทึกที่ทำให้เธอและเพื่อนๆต้องตัดสินใจหาตั๋วเครื่องบินเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาเพื่อบินกลับมาประเทศไทยก่อน ที่ทุกสายการบินจะยกเลิกเที่ยวบินในวันนี้ ทริปนี้โกลาหลมากค่ะ ต้องบินกลับพรุ่งนี้แต่พายุเข้าเลยรีบวิ่งมาที่สนามบิน เพื่อทักหา flight กลับได้ภายในคืนนี้ ทุก flight คือเต็มหมดค่ะ ทั้งต่างประเทศรอบๆไทย ก็ด้วยที่เราเลยตั้งใจ standby ทุกสายการบินค่ะ ที่บินไปไทยเพื่อรอที่นั่งหลุดและใช่ค่ะ มีคนหลุดพอดีจำนวนของคนเราพอดี เราก็ได้กลับไทยก่อนที่ flight พรุ่งนี้จะ cancel ทั้งหมด ได้นั่งสายการบิน Air Asia Eco ในราคา 13,000 บาทกว่า ซึ่งเป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้จริงๆค่ะ เพราะว่าเรานั้นมีงานถ่ายโฆษณาของวันที่ 2 กล้องจะพังเพราะเราไม่ได้ ทริปนี้คือทุลักทุเลตั้งแต่ขาไปยันขากลับ เปอร์กับพี่นิวที่มาด้วยกันคือวีซ่าแซงเก้นไม่ให้พาสปอร์ตคืนค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่ามีพายุทั้งหมด 3 ลูก คนตุนของกันแล้ว บางพื้นที่ราบต่ำอพยพเพราะดวงจันทร์เต็มดวงทำให้น้ำขึ้นสูงเร็วกว่าปกติ พวกเราโชคดีมากที่เดินทางกลับมาได้และปลอดภัยค่ะ ขอบันทึกเป็นทริปที่สนุกที่สุดเท่าที่เคยไปมา ไม่เคยตื่นเต้นระทึกอะไรเท่านี้มาก่อน ขอให้เดือนกันยาใจดีกับพวกเราด้วยเถอะค่ะ